นูเทลล่ากับฝอยทองแล้วก็กล้วยอ่ะจะขายดีครีมขนมเบื้องที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ไปซื้อสูตรใครมานะส่วนมากเขาแบบตีไข่ขาวเสร็จเขาก็ไปตีกับน้ำตาลเลยแต่ร้านเราคือว่าจะเอาไปทำให้มันสุกก่อนแล้วเราถึงเอามาตีกับน้ำตาลให้มันเป็นครีมเราก็ต้องไปดูที่อื่นเขาขายยังไงทำไมเขาถึงขายได้เราก็ต้องมาดูว่าของเราเป็นยังไงบางทีมันไม่สมราคาเขาก็ไม่ซื้อ สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋ค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Happy Crepe and Tokyo ขนมเบื้อง ขายอยู่ที่ตลาด อาร์ เอ็น Yard ล็อก เอ สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะ เมื่อก่อนขายส้มตำ แล้วทีนี้เพื่อนคนรู้จักกันเนี่ยเขาขายเครปอยู่ที่เทคโน เราก็เลยไปซื้อสูตรเขามา หัดทำอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์มั้ง ก็เลยมาลงขาย ตอนแรกๆมาก็ขายไม่ค่อยดีนะ ขายวันแรกที่สี่ร้อย พอคิดไปคิดมา เอ๊ะ ทำไมเราขายเหมือนคนทั่วไปที่เขาขาย แต่มันก็ขายไม่ค่อยดี แล้วคราวนี้เราก็เลยมานั่งคิดใหม่ว่าแล้วทำยังไงเราจะขายได้ ให้มันยอดมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เราก็เลยว่าเฮ้ย เรามาลองเปลี่ยนไหม ถ้าเกิดเราขายแบบคนอื่นที่เขาขายที่ให้ไส้น้อยๆเนี่ย ก็เหมือนที่เราขายทั่วไปก็คือขายไม่ดี พอเรามาเปลี่ยนเราให้ไส้เยอะๆไหม เราจะได้ขายได้อย่างเงี้ย งั้นก็เลยว่าเอาไส้เยอะๆแล้วกัน จะได้แบบดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อ แล้วทีนี้ลูกค้าของเราส่วนมากก็จะเป็นนักศึกษา เขาก็จะมีโทรศัพท์เนาะ แล้วเขาก็ช่วยถ่ายรูป ช่วยแชร์ ช่วยอะไรให้ แล้วก็บอกปากต่อปากเงี้ย คนก็เลยรู้จักมากขึ้น เราก็เลยเริ่มขายดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย ขายมา แปดเก้า ปีแล้วนะ ลูกค้าก็เห็นร้านนี้ให้ไส้เยอะ เด็กนักเรียนก็บอกปากต่อปากกันไปอะไรเงี้ย เขาก็มาซื้อช่วยซื้อ เมนูแรกก็จะเป็นเครปนูเทลล่ากับฝอยทองแล้วก็กล้วยอ่ะจะขายดี แล้วก็โตเกียว โตเกียวนี่อร่อย แพนเค้ก แพนเค้กเด็กๆนักศึกษาก็จะชอบกิน แล้วก็ส่วนใหญ่เด็ดๆเลยก็จะเป็นขนมเบื้อง เพราะว่าขนมเบื้องเราให้ไส้เยอะ ลูกค้ากินก็จะชอบ แล้วก็จะไม่หวานมาก เคยมีลูกค้ามานะ เด็กผู้หญิงอะนะ พี่เนี่ยหนูเคยไปกินที่อื่นนะ ไม่เหมือนกับพี่ๆทำเลย เขาจะพูดแบบนี้นะ ไอเราก็เอ๊ะอะไรเหรอ ครีมขาวของพี่อะ ครีมขนมเบื้องของพี่อะ ที่หนูไปกินมาจากที่อื่นอะ มันไม่เหมือนกันเลย เขาก็จะบอกของพี่อร่อย เขาจะบอกแบบนี้ค่ะ ครีมขนมเบื้องที่เราทำเนี่ย เราไม่ได้ไปซื้อสูตรใครมานะ ส่วนมากเขาแบบตีไข่ขาวเสร็จเขาก็ไปตีกับน้ำตาลเลย แต่ร้านเราคือว่าจะเอาไปทำให้มันสุกก่อน แล้วเราถึงเอามาตีกับน้ำตาลให้มันเป็นครีม มันก็น่าจะทำให้มันสะอาดขึ้น ปลอดเชื้อโรคอะไรเงี้ย เราจะได้กินแล้วจะได้ปลอดภัยกับตัวเราเองแล้วก็ตัวลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ เป็นความคิดของเราเองว่ามันยังไม่สุก เราก็เลยว่า เอ้ย เราจะทำยังไงให้มันสุกก่อนดีไหม เราถึงค่อยไปตี คนกินก็จะได้สบายใจ เราก็จะสบายใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเน้นไม่ให้มันหวานมาก เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะรักสุขภาพ ไม่อยากกินอะไรที่มันหวานมาก เราก็เลยพยายามลดน้ำตาลให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ส่วนมากถ้าเครปจะสามไส้สามสิบเก้าบาท ถ้าเป็นโตเกียวพิเศษสามสิบธรรมดาก็ยี่สิบห้าบาท ถ้าเป็นขนมเบื้องก็จะเริ่มต้นที่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง เมื่อก่อนมาหาเพื่อนที่บ้านเกาะขับรถมาเนาะขับรถผ่านหน้าตลาดอะค่ะก็เห็นรถมันจอดเยอะทำไมที่นี่รถมันจอดเยอะจังแล้วเราก็เลยว่าหรือว่าคนมันจะเยอะ <laughs> เราก็เลยลองเปลี่ยนมาเดินดูที่ตลาดข้างในตลาดนะคะแล้วพอดีมันมีล็อกว่างพอดีเราก็เลยมาเข้ามาติดต่อค่ะพี่ว่านะคนที่จะมา อาร์ เอ็น Yard ได้เนี่ยคือคุณต้องลองสักสามเดือนก่อนถ้าสามเดือนไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเลยนะเราจากประสบการณ์ที่เราดูมาแบบร้านบางร้านที่เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเนี่ยถ้าไม่มีเงินทุนมาถ้าสามเดือนน่ะไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ขายไม่ดีแล้วอะก็คือบ้านใครบ้านมันอะเราก็ต้องไปดูที่อื่นเขาขายยังไงทำไมเขาถึงขายได้เราก็ต้องมาดูว่าของเราเป็นยังไงบางทีมันไม่สมราคาเขาก็ไม่ซื้อเราก็แนะนำให้ว่าคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เขาเยอะๆหน่อยเพื่อมันจะได้ดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อของเราถ้าเราให้น้อยมันก็ไม่สมราคาที่ลูกค้าก็จะต้องจ่ายเงินให้เรากินครั้งเดียวเขาก็ไม่มาซื้ออีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะพยายามทำให้มันไม่เหมือนคนอื่นที่เขาทำกันอย่างคนอื่นเขาก็ขายปกติขายมายังไงก็ขายไปอย่างนั้นแต่ของเราเราก็ต้องมาพัฒนาว่าเราจะยังไงว่าลูกค้าถึงจะกลับมาซื้อเราซ้ำอะไรเงี้ยแล้วเวลาลูกค้าเขาเห็นว่าเอ้ยเราก็พูดกับเขาดีอาจจะเห็นว่าร้านนี้พูดเพราะอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะกลับมาซื้อเราอีกอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากร้าน Happy Crepe and Tokyo ขนมเบื้องไว้ด้วยนะคะอยู่ในล็อก เอ สิบเจ็ด สิบแปด โซนมาร์เก็ตเปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะใครที่ไม่สะดวกมากดสั่งได้ที่ ไลน์ แมน กับ GrabFood ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเก๋นะคะ ที่มาร่วมเสิร์ฟทั้งความอร่อยและสาระดีๆที่มีประโยชน์ค่ะ แค่เห็นเมนูก็อดใจไม่ไหวแล้ว จนอยากจะไปกินตอนนี้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวขอแวะมาเสิร์ฟสาระให้ทุกคนกันก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มทำอาชีพค้าขาย คุณเก๋แนะนำมาว่าอยากให้มุ่งมั่นตั้งใจทดลองสัก สาม เดือน อย่าเพิ่งถอดใจตั้งแต่สัปดาห์แรกนะคะ และต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดการต้นทุน ควรมีทุนสำรองเพื่อที่จะบริหารได้ถึงระยะเวลา สาม เดือนด้วยนะ ภายใน สาม เดือนนี้ค่ะ เราต้องตั้งใจแล้วก็ไปให้สุด วิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า วิเคราะห์คู่แข่ง รู้จักปรับเปลี่ยนทำให้แตกต่างให้แปลกใหม่ และที่สำคัญเลยก็คือทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำค่ะ แน่นอนว่ามีหลายปัจจัยมากทั้งเรื่องของรสชาติอาหาร ความสะอาด การบริการ และปริมาณที่เหมาะสมกับราคา โดยเฉพาะเมนูขนมหวาน หากเราทำออกมาให้หน้าตาสวยงาม กินก็อร่อย ถ่ายรูปก็สวย แบบนี้ลูกค้าชอบค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครรักในอาชีพค้าขายรักในการทำอาหารก็ขอให้ทำเต็มที่นะคะ เรามีฝีมืออยู่แล้ว ลองพัฒนาต่อยอดให้แปลกใหม่ให้น่าสนใจ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้ได้มาชิมเมนูของเราก่อน หากลูกค้าชอบในรสชาติอาหารที่เราทำราคาเราก็เหมาะสม แถมเราก็บริการดี แบบนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้ลูกค้าประจำเยอะขึ้นเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเมนูความอร่อยและสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ